ผมที่เป็นคนกลางนะครับ และเคยเป็นอดีตรักษาการผู้จัดการสันติบาล ซึ่ง ผมเป็นประธานในการพิจารณาที่จะดำเนินคดีใครในประเทศไทย สมัยนั้นนะครับ ว่าผิด 112 หรือเปล่าเนี่ยมันต้องดูเจตนาในการพูดนะครับ ผมมองว่าอาจารย์เบียร์มันไม่ได้มีเจตนาไอ้หนูมึงต้องระมัดระวังนะลูกเบียร์เวลาหนูจะพูดอะไรที่จะ ไป อ้างถึง เบื้องสูงเนี่ย อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมเนี่ย ถือว่าเป็น ยูทูบเบอร์ TikToker ที่กำลังดังเลย มันมาปลุกกระแส คนสอนธรรมะที่แต่เดิมเนี่ย พระท่านสอนก็จะสไตล์พระนะฮะอันนี้พออาจารย์เบียร์เนี่ยออกมาพูดแล้วมันโดนใจ ใช้คำว่าโดนใจเรียกว่าด่าโดนใจนะครับ คือพูดตรงๆเอาเรื่องจริงๆมาพูดนะครับ ตอนนี้อาจารย์เบียร์ยังเด็กอยู่ไง ยังเด็กเวลาไลฟ์สดอย่างเงี้ยเหมือนผมไลฟ์สดอย่างเงี้ยก็จะมีบางคำที่พลาดออกไปแล้วมันแก้ไม่ได้คนมันดูเยอะนะครับ เขาสอนตามคำสอนของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ไปอ้างถึง บุคคลที่พวกเราคนไทยเคารพนับถือ คืออาจารย์เบียร์จะสอนว่าแม้แต่ ราชาแม้แต่กษัตริย์ ก็ยังเคารพนับถือพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับแต่ใจอาจารย์เบียร์ไม่ได้ไปมอง ไปดูหมิ่นดูถูกนะครับ คนก็ไปมองว่าเฮ้ยนี่อาจารย์เบียร์ผิด หมิ่น112หรือเปล่านะฮะ
พลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษรค่ะผู้เตือนอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมในฐานะที่เคยเป็นอดีตรักษาการผู้บัญชาการสันติบาลซึ่งเป็นประธานในการพิจารณาที่จะดำเนินคดีใครว่าผิดม.112 หรือไม่เชื่อไม่มีเจตนาแต่อย่าพูดถึงจะดีกว่า เรียกได้ว่าช่วงนี้อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมไม่ได้พักกันเลยทีเดียวค่ะถูกจับตาเป็นพิเศษสุดๆนะคะทั้งเรื่องของการสอนธรรมะไม่พอยังโดนหมายหัวเรื่องม.112 อีกนะคะสืบเนื่องจากกรณีที่ช่วงหนึ่งของไลฟ์หนึ่งค่ะที่ได้มีการพูดคุยนะคะกับลูกเพจถึงเรื่องราวที่มีคนเอาตนเองนั้นไปด่าใครจะเอาตนไปด่านั้นยากสำหรับคนที่ไม่มีหลักการใครจะมาจัดการตนเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าแบ็คใหญ่เส้นใหญ่เพราะว่าแบ็คของอาจารย์เบียร์ก็คือพระพุทธเจ้าทุกคำสอนที่เอามาสอนล้วนแล้วแต่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งนั้นใครก็เอาไม่ลงเพราะว่าแบ็คใหญ่ใหญ่ยิ่งกว่านายพลใหญ่ยิ่งกว่านายกรัฐมนตรีใหญ่ยิ่งกว่ากษัตริย์ใหญ่กว่าเทวดา
กูสอนได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้กูสอนได้แล้วใช่ไหมเพราะกูสอนในบ้านกูสำเร็จแล้วนะ อีนางลำที่เคยไลฟ์สดกูเมื่อก่อนเนี่ยแต่ไม่มีใครเข้าไปดูนะมีแต่คนเข้าไปด่า กูก็สงสารมันนะ หาพวกนะ คนไม่มีหลักเอากูไปด่ามันจะมีแต่คนไปด่าซ้ำมัน มึงจำไว้นะใครเอากูไปด่านะมึงจำไว้นะ มันจะมีอยู่แค่สองด่าที่ด่ากูได้หนึ่งด่ากูว่ากูพูดหยาบสองด่าว่ากูพูดโวยวาย เสียงดัง ด่ากูได้แค่นั้นแหละ ถ้าด่าโดยหลักเกณฑ์หลักการไม่มีใครด่ากูได้ ถ้ามันด่ากูโดยหลักเกณฑ์หลักการเดี๋ยวมันโดนคนอื่นด่าเพราะอะไรเพราะเวลามันด่ากูมันไม่มีเหตุผล กูมีเหตุผลใครฟังก็รู้ได้ว่าใครมีเหตุผลมากกว่ากันคนฟังเขามีปัญญา คนฟังมันฟังออกอะไรมีเหตุมีผลอะไรปัญญาอ่อน กูเห็นหมอดูฮวงจุ้ยมีคนส่งมาให้กูดูเรื่องเสาไฟเมนอะไรนะส่งมาให้กูดู มันไม่ได้เอ่ยชื่อกูหรอกแต่กูรู้ เพราะกูพูดกระทบกับเรื่องพวกนี้เยอะ พอเวลาคนฟังกูกับฟังมันน่ะ ทุกคนคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่าข้างกู ตามหลักเหตุหลักผลไม่มีใครเข้าข้างมาสักคนมีแต่คนด่าว่ายกตัวอย่างได้ปัญญาอ่อนมากมึงดูแล้วกันกูบอกแล้วใครก็ตามเอากูไปด่านะเตรียมตัว ยากที่จะด่ากู เพราะกูมีหลัก แบ็คกูดี กูพูดเสมอว่าแบ็คกูดีใครก็เอากูไม่ได้เส้นกูดีกูมีเส้นใหญ่ ใครจะมาจัดการกูนะมึงไม่ต้องมาหรอกทำอะไรกูไม่ได้หรอก ยาก ยากมาก เส้นกูใหญ่ ใครก็ทำอันตรายกูไม่ได้ มึงรู้ไหมเส้นกูคือใครแบ็คกูใครพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเนี่ยอยู่เบื้องหลังกูนะ คำสอนทุกคำสอนที่กูสอนพวกมึงเนี่ยเอามาจากพระพุทธเจ้านี่ แบ็คกูใครก็ทำกูไม่ได้ใครก็เอากูไม่ลง แบ็คกูใหญ่ ใหญ่ยิ่งกว่านายพลกูจะบอกให้ ใหญ่กว่านายกรัฐมนตรี ใหญ่กว่ากษัตริย์ใหญ่กว่าเทวดา ใหญ่กว่าทั้งหมดกูแบ็คดีกูบอกแล้วใครก็ทำอันตรายกูไม่ได้
ต่อมาก็มีคนเอาคลิปบางช่วงบางตอนไปตัดต่อค่ะให้เหมือนกับว่าเป็นการกล่าวหมิ่นเบื้องสูงจนกระทั่งทำให้มีคนไปแจ้งความเอาผิดโดยเมื่อวันที่ 8 มกราคมที่ผ่านมาบริเวณด้านหน้ากองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนายทรงชัยเทียนหอมหรือว่าคุณโอมประธานกลุ่มประชาชนพรรคพิทักษ์สถาบันได้เดินทางไปเข้าพบกับพันตำรวจเอกทองศูนย์อุ่นวงรองผบก.ปอท.ค่ะเพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมในข้อหาอาญามาตรา 112 กรณีไลฟ์สดลักษณะหมิ่นเบื้องสูงพร้อมกับนำคลิปดังกล่าวมามอบไว้เป็นหลักฐานนายทรงชัยได้กล่าวว่าไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีกับประชาชนในข้อหา 112 นานหลายเดือนแล้วเพราะว่าไม่อยากให้ใครต้องมีคดีหรือต้องอาญาคดีนี้เนื่องจากว่าคดี 112 มันไม่ใช่คดีที่คนปกติทั่วไปจะถูกดำเนินคดีได้ ทั้งนี้อยากฝากเตือนคนที่พบเห็นคลิปนี้ของอาจารย์เบียร์แล้วกรุณาอย่าส่งต่อเพราะอาจจะมีความผิดตามไปด้วยเกี่ยวกับเรื่องนี้ทางด้านของพลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษรค่ะในฐานะที่เคยเป็นอดีตรักษาการผู้บัญชาการสันติบาลซึ่งเป็นประธานในการพิจารณาที่จะดำเนินคดีใครว่าผิด 112 หรือเปล่านั้นได้มีการออกมาพูดถึงกรณีของอาจารย์เบียร์ด้วยนะคะโดยเมื่อวันที่ 11 มกราคมที่ผ่านมาหรือเมื่อวานนี้ในช่วงหนึ่งค่ะขณะที่ท่านเรวัชกำลังไลฟ์สดได้มีคอมเมนต์สอบถามเกี่ยวกับเรื่องของอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมที่กำลังเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อยู่ในตอนนี้โดยทางด้านของพลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษรได้กล่าวว่าอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมได้มาปลุกกระแสธรรมะมีการสอนสไตล์แบบโดนใจคือพูดตรงๆเอาเรื่องจริงๆมาพูดก่อนหน้านี้ก็มีพระหลายรูปที่มีการสอนในลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้แต่ทีนี้อาจารย์เบียร์ยังเด็กเวลาไลฟ์สดจะมีบางคำที่พลาดออกไปแล้วมันแก้ไม่ได้อาจารย์เบียร์เขาก็สอนตามคำสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งถือได้ว่าทุกคนให้ความเคารพนับถืออาจารย์เบียร์ก็คิดอยู่ในใจว่าไม่มีใครเอากูลงแต่ในใจเขาไม่ได้จะไปว่าหรือว่าไปดูถูกดูหมิ่นหรอกคืออาจารย์เบียร์เขาจะสอนว่าแม้แต่พระราชาแม้แต่กษัตริย์ก็ยังเคารพนับถือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคนก็ไปมองว่าอาจารย์เบียร์หมิ่นม.112 หรือเปล่าผมที่เป็นคนกลางโดยส่วนตัวไม่ได้รู้จักกันกับอาจารย์เบียร์และเคยเป็นอดีตรักษาการผู้บัญชาการสันติบาลซึ่งผมเป็นประธานในการพิจารณาที่จะดำเนินคดีใครในประเทศไทยสมัยนั้นว่าผิด 112 หรือเปล่ามันต้องดูเจตนาในการพูดผมมองว่าอาจารย์เบียร์ไม่ได้มีเจตนาจะไปพูดด้อยค่าหรือดูหมิ่นพระองค์ท่านถ้าจะใช้คำว่าที่อาจารย์เบียร์ใช้คำว่ากษัตริย์งั้นพวกลิเกที่เล่นเวลาตัวโกงมันไปด่าคนที่เล่นเป็นเจ้าเนี่ยก็คือผิดหมดมันก็จะกลายเป็นผิดสิมันต้องดูที่เจตนาทั้งนี้ท่านเรวัชค่ะยังได้กล่าวฝากถึงอาจารย์เบียร์ด้วยนะคะว่าไอ้หนูมึงต้องระวังนะลูกเวลาจะพูดอะไรเนี่ยที่ไปอ้างอิงถึงเบื้องสูงอย่าไปพูดดีกว่าบางทีเวลาไลฟ์อยู่กลอนมันพาเราไปเราไม่ได้มีสคริปต์นี่ต้องระมัดระวังนะ
อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมเนี่ย ถือว่าเป็น ยูทูบเบอร์ TikToker ที่กำลังดังเลย มันมาปลุกกระแส คนสอนธรรมะที่แต่เดิมเนี่ย พระท่านสอนก็จะสไตล์พระนะฮะ สไตล์พระนะครับ สไตล์พระมีสอนมันๆก็จะพระพยอมอะไรเงี้ยนะครับ ก่อนอาจารย์เบียร์จะดังนี่ก็จะมา พระสิ้นคิดก็สอนสไตล์นี้นะครับตอนนี้พออาจารย์เบียร์เนี่ยออกมาพูดแล้วมันโดนใจ ใช้คำว่าโดนใจเรียกว่าด่าโดนใจนะครับ คือพูดตรงๆเอาเรื่องจริงๆมาพูดนะครับสไตล์อาจารย์เบียร์กับทาง พระสิ้นคิดเนี่ยผมว่าสไตล์เดียวกัน เหมือนกับไอ้อะไรว่า หมอปลาอย่างเงี้ย ซึ่งเขาไม่เชื่ออยู่แล้วนะครับพวกลูกกอก พวกศาลพระภูมิอะไรเงี้ยนะครับ อาจารย์เบียร์ก็มาพูดสนุกสนานนะครับก็ดังนะฮะตอนนี้อาจารย์เบียร์ยังเด็กอยู่ไง ยังเด็กเวลาไลฟ์สดอย่างเงี้ยเหมือนผมไลฟ์สดอย่างเงี้ยก็จะมีบางคำที่พลาดออกไปแล้วมันแก้ไม่ได้คนมันดูเยอะนะครับ พอจุดที่ อาจารย์เบียร์เนี่ยเขาถือว่าเขาสอนตามคำสอนของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งถือว่าทุกคนให้ความเคารพนับถือนะครับ อาจารย์เบียร์ก็คิดอยู่ในใจว่า ไม่มีใครมาเอากูลงหรอกนะครับไม่มีใครมาเอากูลงหรอก แม้แต่นายพลแม้แต่นายกนะครับแล้วก็ไปอ้างถึงบุคคลที่พวกเราคนไทยเคารพนับถือแต่ใจอาจารย์เบียร์ไม่ได้ไปมอง ไปดูหมิ่นดูถูกหรอกครับนะครับคืออาจารย์เบียร์จะสอนว่าแม้แต่ ราชาแม้แต่กษัตริย์ ก็ยังเคารพนับถือพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ เขาหมายความว่างั้นนะครับ คนก็ไปมองว่าเฮ้ยนี่อาจารย์เบียร์ผิด หมิ่น112หรือเปล่านะฮะผมที่เป็นคนกลางนะครับ โดยส่วนตัวผมไม่รู้จักอาจารย์เบียร์นะฮะและเคยเป็นอดีตรักษาการผู้จัดการสันติบาล ซึ่ง ผมเป็นประธานในการพิจารณาที่จะดำเนินคดีใครในประเทศไทย สมัยนั้นนะครับว่าผิด112หรือเปล่าเนี่ยมันต้องดูเจตนาในการพูดนะครับ ผมมองว่าอาจารย์เบียร์มันไม่ได้มีเจตนา ไม่ได้มีเจตนาจะไปพูดที่จะด้อยค่าหรือดูหมิ่น พระองค์ท่านนะครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ถ้าจะใช้คำว่าที่อาจารย์เบียร์พูดมีคำว่ากษัตริย์ด้วยนะฮะ พวกลิเกเล่นเนี่ยเวลาตัวโกงมันไปด่าไอ้ตัว คนเล่นบทเจ้าเนี่ยมันก็จะกลายเป็นผิดมันต้องดูเจตนาครับแต่ว่า ไอ้หนูมึงต้องระมัดระวังนะลูกเบียร์เวลาหนูจะพูดอะไรที่จะไป อ้างถึง เบื้องสูงเนี่ย หนูต้องระมัดระวัง นะฮะต้องระมัดระวังลูกอย่าไปพูดดีกว่านะครับ หนูจะไปอ้างว่าใครเข้ามาล้มกูไม่ลงไอ้พวกนายพลพลตรีพลโทพลเอกหรือนายกรัฐมนตรี ล้มกูไม่ได้โอ้อย่าไปพูดถึง สถาบันลูกนะต้องระมัดระวังตรงนี้นิดหนึ่งนะครับบางทีเวลามันไลฟ์อยู่เนี่ยมัน กลอนมันพาไปกลอนมันพาไปนะฮะมัน เราไม่ได้มีสคริปต์นี่ครับหนูต้องระมัดระวังนะลูกนะ
โดยเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะเมื่อวันที่ 7 มกราคมที่ผ่านมานะคะหลังจากที่มีกระแสในช่วงแรกๆอาจารย์เบียร์ก็เคยออกมาอธิบายถึงคลิปที่ถูกนำไปตัดต่อนะคะจนถูกเข้าใจผิดแล้วช่วงหนึ่งของไลฟ์ดังกล่าวค่ะอาจารย์เบียร์ก็ยังได้มีการเปิดคลิปเต็มที่ถูกนำไปตัดต่อสั้นๆนะคะเพื่อยืนยันให้เห็นกันชัดๆเลยว่าตนเองนั้นไม่ได้มีเจตนาในการจะหมิ่นเบื้องสูงแต่อย่างใดค่ะ
ใช่ตัดต่อจนคนเข้าใจผิด มันตลกอ่ะ แล้วคือคนเชื่ออย่างเงี้ย อ๋อสื่อออนไลน์มีเดียจริงๆสื่อออนไลน์มีเดียเนี่ยน่าจะโดนฟ้องนะ ไม่ใช่อาจารย์ควรโดนฟ้องนะเพราะมันอ่ะจงใจตัดเอาสถาบันกษัตริย์ดึงมาเกี่ยวข้อง จริงๆเพจเนี่ยควรโดนนะ คนที่ไซเบอร์เนี่ยควรไปตรวจสอบไม่ใช่อาจารย์นะควรจะเป็นสื่อออนไลน์มีเดียมากกว่าเพราะจงใจในการตัดคลิปเพื่อใส่ร้ายป้ายสีดึงกษัตริย์ดึงสถาบันเบื้องสูงลงมาเกี่ยวข้อง เขามีเจตนาในการใส่ร้ายป้ายสีมีเจตนาในการดึงกษัตริย์ลงมาเพื่อใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นจริงๆอันเนี้ย ใครก็ได้เนี่ยสามารถร้องเรียนได้เลยนะไม่จำเป็นต้องเป็นอาจารย์ก็ได้ เพราะเขาเนี่ยดึงมาเกี่ยวข้องมีเจตจำนงในการใส่ร้ายป้ายสีพระมหากษัตริย์โดยตรงเลยนะ โดยการเอาอาจารย์เนี่ยไปเป็นตัวกลางเพื่อให้เกิดความเสื่อมเสียเพราะคนตัดคลิปมีเจตนาประทุษร้ายต่อสถาบันโดยตรง อีนางรำที่เคยไลฟ์สดมันด่ากูในหลักเกณฑ์หลักการเดี๋ยวมันโดนคนอื่นด่าเพราะอะไรเพราะเวลามันด่ากูมันไม่มีเหตุผล กูมีเหตุผลใครฟังก็รู้ได้ว่าใครมีเหตุผลมากกว่ากันคนฟังเขามีปัญญา คนฟังมันฟังออกเวลาคนฟังกูกับฟัง ยากที่จะด่ากู เพราะกูมีหลัก แบ็คกูดี กูพูดเสมอว่าแบ็คกูดีใครก็เอากูไม่ได้เส้นกูดีกูมีเส้นใหญ่ ใครจะมาจัดการกูนะมึงไม่ต้องมาหรอกทำอะไรกูไม่ได้หรอก ยาก ยากมาก เส้นกูใหญ่ ใครก็ทำอันตรายกูไม่ได้ มึงรู้ไหมเส้นกูคือใครแบ็คกูใครพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเนี่ยอยู่เบื้องหลังกูนะ คำสอนทุกคำสอนที่กูสอนพวกมึงเนี่ยเอามาจากพระพุทธเจ้านี่แบ็คกูใครก็ทำกูไม่ได้ใครก็เอากูไม่ลง แบ็คกูใหญ่ ใหญ่ยิ่งกว่านายพลกูจะบอกให้ ใหญ่กว่านายกรัฐมนตรี ใหญ่กว่ากษัตริย์ใหญ่กว่าเทวดา ใหญ่กว่าทั้งหมดกูแบ็คดีกูบอกแล้วใครก็ทำอันตรายกูไม่ได้ นี่คือคลิปเต็ม พระพุทธเจ้า พระองค์ทรงเป็นผู้อยู่เหนือโลก ใหญ่กว่าแดนทั้งหลายในโลกธาตุนี้ไม่มีใครอยู่เหนือกว่าพระองค์ พระองค์เป็นครูแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ไม่มีใครเหนือกว่าพระองค์เหนือกว่ากษัตริย์เหนือกว่าเจ้าจักรพรรดิ เหนือกว่าหมด กูไม่ได้มีเจตจำนงในการปรามาสแต่กูกำลังยกพระพุทธเจ้าขึ้นเหนือกว่าทุกสิ่งตามหลักคำสอนของพระองค์ที่พระองค์ทรงบรรลือสีหนาท แล้วคนก็จงใจไปตัดสุดท้ายลบคลิปหนี
ซึ่งล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องนี้เองทางด้านของอาจารย์เบียร์ก็ได้มีการออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวชี้แจงแล้วด้วยดูเหมือนว่าจากที่ท่านเรวัชพูดนะคะการที่จะเอาผิดอาจารย์เบียร์ปมม.112 นั้นอาจจะยังไม่เข้าข้อความผิดหรือไม่ค่ะเพราะว่าทั้งจากที่เจ้าตัวได้ออกมายืนยันและจากที่หลายคนได้ฟังก็พอจะเดากันได้อยู่แล้วว่าไม่ได้มีเจตนายังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะท่านผู้ชมค่ะว่าเรื่องนี้จะมีอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ทาง TOP DARA ไม่พลาดนำมาอัปเดตท่านผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ
สวัสดีครับชาคริตแย้มนามนะครับ ขออวยพรสวัสดีปีใหม่ให้กับแฟนๆ TOP DARA นะครับผม Happy New Year แล้วก็ขอให้ปีนี้นะฮะปีใหม่นี้เป็นปีที่ดีขึ้นของทุกๆคนนะครับ อะไรที่ผิดพลาดมาหรือว่าเจอเรื่องร้ายๆมา ก็ขอให้ผ่านพ้นไปและใช้มันเป็นบทเรียนนะครับผมและสำหรับปีนี้เนี่ยก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญความรุ่งเรืองความสำเร็จสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ